วัน นี้ที่ สิบสี่ เดือนหนึ่งนะครับ เดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวันศุกร์วันนี้ เป็นศุกร์ปลายสัปดาห์แล้วนะครับ เป็นปลายสัปดาห์แล้วนะครับในการเทรด วันนี้เรามานะครับ วางแผนแนวทางการวิเคราะห์กราฟรายวันนะครับ ในระบบของตัว Fusion กันนะครับ เรามาดูใน แปด คู่เงินหลักหรือตลาดนะครับ แปด ตลาดหลักของเราในวันนี้กันนะครับ เรามาเริ่มในคู่เงินแรกกันก่อนนะครับ ตลาดแรกของเรานั้นก็จะเป็นตลาดของ ตัว เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ ใน Time Frame เอ็ม สามสิบ เราจะเห็นนะครับว่าตัวของ เอ ยู นั้นเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้ มีสัญญาณในการเข้า บายไปนะครับแล้วก็มีการ ราคานั้นทำไฮใหม่นะครับ ขึ้นไปนะครับแล้วก็ทิ้ง ราคาขายลงมาในจุดนี้นะครับตรงเนี้ยเรายังเห็นว่า มันยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ในจังหวะนี้ เราเห็นว่าราคานั้นได้กลับเข้าไปในโซนนะครับ ในโซนแนวรับของเขาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นชุดนี้นะครับเรายังสามารถที่จะทำการเข้าบายในระบบได้อยู่นะครับ สามารถเข้าบายในระบบได้อยู่ ดังนั้นระยะ เอส แอล นะครับ ในจังหวะที่เห็นราคาตรงนี้ระยะ เอส แอล เราจะอยู่ที่ใต้ swing low นี้นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ จุดนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ จุดตรงนี้นะครับ เราจะใช้ความเสี่ยงสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะผมจะกดให้ดูนะครับ ก็ buy ขึ้นไปตรงนี้ เดี๋ยว เอส แอล มันก็จะปรากฏเองอ่ะนี่ นี่คือส่วนในของ Fusion ที่จังหวะเรามองเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นและลงมาทำ swing low แล้วมีสัญญาณของวันนี้ที่จะวิ่งย้อนกลับนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าขึ้นไปนะครับทำ swing high แล้วทำ swing high ใหม่ไม่ได้ของวันนี้นะครับ ถ้ากราฟเนี่ยวิ่งขึ้นไปชน swing high นะครับ แล้ว ทำ swing high ใหม่ไม่ได้ แล้วมีสัญญาณในการกลับตัวลง ที่ประมาณยอด high นี้นะครับ เราก็อาจจะหาจังหวะที่ sell ลงมาตาม pattern ของตัวระบบได้นะครับ หรือ รอให้เกิดการทำโครงสร้างใหม่ โดยการทำ swing low ลงมาเลยแบบนี้ก็ได้นะครับ นั้นวันนี้ตัวแผนของตัว เจ้า เอ ยู เนี่ยยังเป็นแนวโน้มในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ดังนั้นจุดที่จะเป็นโซน เอส แอล ของเรานั้นจะอยู่ที่โซนด้านล่างนี้ ซึ่งจะเป็นโซนแนวรับของตัว เอ ยู นะครับ ของตัว เอ ยู เอง ดังนั้นราคาที่เราจะวาง เอส แอล นะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบ เอส แอล สั้นๆนะครับกลัวจะโดน เอส แอล นั้นก็ มาวางในโซน เอส แอล ตรงนี้นะครับ ที่ราคานี้ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหก เพราะนั้นโซนข้างล่างนี้ทั้งหมดนะครับ ถ้าลงมาอีกนะครับ จะเป็นโซนที่เราหาจังหวะ buy กลับไปทั้งหมดนะครับนั่นคือแผนของตัว เอ ยู ส่วนตัวของ อี ยู นะครับ ตัวของ อี ยู เรามาดูตัวของ อี ยู กันก่อนนะครับ ตัวของ เอ ยู อี ยู นั้นนะครับ ในแนวโน้มของ Time Frame เอ็ม สามสิบ เราจะเห็นว่าเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับ ตั้งแต่ breakout ชุดนี้ขึ้นมาได้นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อเนื่อง ช่วงเช้าก็ขึ้นต่อเนื่อง ตอนนี้กำลังทดสอบ swing high อยู่นะครับ ถ้าทดสอบ swing high ผ่านแล้ววิ่งขึ้นไปนะครับ เราก็จะรอหาจังหวะที่ให้เขาย่อนะครับ ย่อมาทำ swing low แล้วเราค่อยหาจังหวะ buy ตามระบบขึ้นไป ครับแต่ถ้าตอนนี้ไม่ไปไหนนะครับ เราก็รอเขาย่อลงมาแถวโซนด้านล่างนี้นะครับ แถวโซนด้านล่างที่ทั้งหมดจะเป็นโซน buy ของตัว อี ยู วันนี้นะครับ แล้วเราก็จะหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับ วันนั้นวันนี้ อี ยู นะครับ เรารอดักเล่นจังหวะ buy ในการที่รอให้สัญญาณย่อราคาลงมาก่อนนะครับ ส่วนคู่ของ จี ยู นะครับ จี ยู ในแนวโน้ม Time Frame เอ็ม สามสิบ นะครับ เป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับเมื่อช่วงเช้ามีสัญญาณ buy ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ จุด ตัวนี้นะครับ ถ้าชน swing high แล้วไม่เบรกนะครับ ไม่เบรก แล้วย่อลงมานะครับ ย่อลงมาเราจะหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง นะครับโซน โซนแนวรับของเขาอยู่ราคานี้นะครับ อยู่ด้านล่างนี้โซนแนวรับอยู่ด้านล่าง swing low นี้ ราคาที่เราควรจะวาง เอส แอล นะครับ ราคาที่เราควรเราจะวาง เอส แอล ก็อยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งจุดสามหกหนึ่งเก้าเก้า นะครับ จะเป็นราคาที่เราวาง เอส แอล ดังนั้นโซนนี้ทั้งหมดนะครับ ด้านล่างที่ลงมาทั้งหมดนั้นจะเป็นโซนที่เราหาจังหวะ ในการเข้าสัญญาณ buy จากตัวของ จี ยู นะครับ ในคู่เงินของ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะครับ มันยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้มีสัญญาณ buy นะครับ ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณ buy นะครับ นี่เรามาดูโซนในโซนแนวรับก่อน โซนแนวรับอยู่ด้านล่างนี้นะครับ นี่คือโซนแนวรับของเขา ดังนั้นจุดวาง เอส แอล นะครับ ของเรานั้นจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกเจ็ดเจ็ดสองศูนย์ นะครับ พอมีจังหวะ buy นะครับ เรา buy ขึ้นไปแล้ว เอส แอล เราก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เพราะนั้นโซนนี้ของตัว เอ็น ยู นั้น เราสามารถหาจังหวะ buy ได้ทั้งหมดนะครับ จนกว่าจะหลุด swing low นะครับ เราค่อยเปลี่ยนหน้าเทรดนะครับ เพราะฉะนั้นตลาดของ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี หรือ เอ็น ยู นั้นหาจังหวะ buy ตามระบบนะครับ ตัว U แคนาดานะครับ ตัว U แคนาดานั้นนะวานนี้เป็นแนวโน้มเทรนขาลงแล้วนะครับ มีการขายลงมานิดหน่อยและย้อนกลับนะครับ แล้วซื้อกลับขึ้นไปนะครับ ช่วงเช้าเนี้ยก็ยังมีสัญญาณขายอยู่นะครับ ตัวของ เอ่อ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นั้นยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ เราจะต้องรอแบบจังหวะ sell นี่เรามาดูส่วนของระยะที่เราวาง เอส แอล นะครับ ก็จะเป็นระยะ swing high นี้ที่เป็นแนวต้านสำคัญของตัว U แคนาดานะครับ ก็จะอยู่ที่ราคานะครับราคา เอส แอล นั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเจ็ดสี่แปด จะเป็นราคาที่วาง เอส แอล นะครับ ตอนนี้มีสัญญาณ sell เราสามารถที่จะ sell ได้ตามสัญญาณเทคนิคของตัว Fusion เลยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ จุดนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ จุดระยะ ที พี อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ เอาไว้ก่อน เราก็หาจังหวะ sell ตรงนี้ได้เลยนะครับโซนนะครับโซนนี้ทั้งหมดนะครับจะเป็นโซนที่เราหาจังหวะ buy นะหาจังหวะ sell นะ ตัว เอ็น ยู ถ้าขึ้นไปได้นะครับแล้วมีสัญญาณในการกลับตัวของตัว confirm มาเมื่อไหร่เป็น histogram สีแดงเราจะหาจังหวะ sell นะครับตัวของ เอ็น ยู เรามาดู U Swiss นะครับ U ฟรังนั้นก็ยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงอยู่นะครับ โดยมีแนวรับสำคัญนะครับ ของวันนี้อยู่ที่ราคานี้นะครับ อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าหนึ่งสี่หกแปด นะครับ เป็นราคาแนวรับที่วาง เอส แอล ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้เกิดการ swing retest pullback ขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วมีสัญญาณสวิงนะครับ มีสัญญาณในการกลับตัวของแท่งเทียนที่เป็น histogram แท่งสีแดงเราค่อยหาจังหวะ sell ลงมานะครับ เพราะนั้นตัวของ U Swiss นั้นหาจังหวะ sell นะครับ เรามาดูทองคำนะครับ ทองคำของเรานั้นเป็นแนวโน้มของเทรนเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ลงมาทำ swing low แล้วปิดกลับเข้าไปในแนว swing low ต่อนะครับ แล้วขึ้นต่อ เพราะนั้นตัวของทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มออกกรอบ sideway นะครับ เริ่มที่จะออกกรอบ sideway ดังนั้น ถ้าเราจะเทรดทองคำนะครับ เรารอให้ย่อลงมาก่อนครับ ให้ throwback ลงมานะครับ แล้วมีสัญญาณ buy จากตัวระบบ ค่อยหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับนะทองคำนั้นเป็นกรอบ sideway นะครับ แต่ถ้าเราจะเทรดเราต้องรอแล้วย่อลงมาแล้วมา buy ที่แนวรับข้างด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวรับของตัวทองคำนะครับออยู่ที่ราคา หนึ่ง แปดหนึ่งจุดสองเก้า นะครับ หนึ่งแปดหนึ่งจุดสองเก้า ในจังหวะที่เป็นโซนวาง เอส แอล นะครับ เพราะนั้นรอทองคำย่อลงมาก่อนนะครับ แต่ถ้าทองคำไม่ย่อนะครับ ทำราคาวิ่งขึ้นไปด้านบนเลยนะครับเราจะรอ นะครับย่อให้ลงมาทดสอบราคาแนวรับอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับที่ราคาประมาณ หนึ่งแปดสองแปด หนึ่งแปดสามสอง พรุ่งนี้นะครับแล้วหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นทองคำวันนี้เรายังยืนเทรดอยู่ในหน้าฝั่ง buy ของกรอบ sideway เขานะครับ มาดูในคู่ของ ยู เจ นะครับ ตัว ยู เจ ใน Time Frame เอ็ม สามสิบ นะครับเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงชัดเจนนะครับ ดังนั้นตัวของ เอ่อ ยู เจ นะครับ ยู เจ นั้นเราจะรอจังหวะ sell โดยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ swing high นี้นะครับ ออยู่ที่ราคา นะครับ อยู่ราคาแนวต้านของเขาที่เป็นจุดวาง เอส แอล นั้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหนึ่งสี่จุดหกแปดแปด จะเป็นราคาที่ระวัง Swing เอส แอล ของเรานะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะรอสัญญาณ pullback กลับขึ้นไปก่อนนะครับ กลับเข้าไปหาโซนนะครับแล้วพอมีสัญญาณมาเราจะหาจังหวะ sell ตามระบบนะครับด้วยสัญญาณของตัว confirm นะครับเมื่อกลับมาเป็นแท่งสีน้ำเงินแล้วกลับมาเป็นสีแดงอีกครั้งหนึ่ง ครับทั้งหมดนี้ก็คือแนวทางการวางแผนเทรดใน Time Frame เอ็ม สามสิบ ในระบบของตัว Fusion Semi Auto Trade นะครับ